อ่ะโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี วโค ที วีด้วยนะครับแล้วก็กับสวัสดีคนที่รักดราก้อนบอลทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Dragon Ball Legends part ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมอ่า ก็หลังจากความเดิม part ที่เราเราเราได้ทำการเปิดตู้ของใครนะโกคู and อ่าหยำฉาใช่ไหมที่ตอน step ที่สามเราเปิดได้โกคูเรียกว่าเป็นอะไรที่ดีใจมากนะผมก็คือแบบ คือ skill มันเท่และสวยมากเลยนะสำหรับไอ้เจ้าโกคูแต่เสียดายเดียวที่แบบทำไมไม่ทำเป็น แอล เอฟ วะแต่ก็อ่ะเป็น Sparking ไม่เป็นไรนะครับผมนะครับก็ไม่แย่ไม่แย่โดยรวมตัวละครถือว่าทำไม่แย่แต่ artwork นี่คือเหมือน Sparking ธรรมดาเลยเนาะเหมือนอารมณ์เหมือนตัวฟรีมากๆเลยคือแบบผมรู้สึกว่า artwork ตัวฟรีบางตัวมันยังสวยกว่า Sparking โกคูตัวใหม่แต่ยอมรับว่าเออเรื่อง skill หรือว่าเรื่องแอนิเมชันเออทำมาดีทำมาสวยมากนะครับผมก็ตัวโดยรวมเป็นตัวละครหนึ่งที่ดีแต่โดยรวมพูดตรงๆก็ผมก็ไม่รู้มันเก่งหรือไม่เก่งอะแต่รู้แค่ว่าอ่ะเก็บเอาไว้ก่อนละกันนะผมยังดีที่เปิดได้มานะครับผมเนาะแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายด้วยเนาะที่ผมอัดตอนที่เป็นพระนะครับผมคลิปนั้นเป็นคลิปสุดท้ายนะที่เราอัดตอนเป็นพระรู้สึกว่าตอนนั้นที่ผมอัดก็คือประมาณ อ่ารู้สึกว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้ทำการสึกเป็นพระซึ่งผมสึกวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมก็ประมาณยี่สิบสองอะตอนที่ผมอัดอยู่นั่นเองนะผมก็เป็นคลิปสุดท้ายตอนที่ผมเป็นพระเองนะครับผมก็เปิดได้โกคูมานะครับผมเนาะก็เป็นว่าสัป part ที่ยี่สิบสองใครยังไม่รู้ก็ฝากรับชมด้วยกันไม่รู้ว่าตอนนั้นคือแบบไม่สนอะไรละผิดศีลก็ผิดศีลไปไหนๆก็มาก็ไปไหนก็มาแล้วเอาให้มันแบบสุดๆไปเลยละกันนะครับผมอ่ะโอเคก็วันนี้อยู่กับ part ที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับตู้ที่ผมจะมาเปิดวันนี้ก็เป็นตู้ฟรีที่เราเคยเปิดรอบหนึ่งก็คือเป็นตู้ร้อยล้านดาวน์โหลดนั่นเองนะครับเอซึ่งแน่นอนว่า step ที่หนึ่งที่เราเคยเปิดไปเราได้ตัวละครตามนี้มาก็คือมีเบจิโต้นะครับผมตัวหนึ่งปีใช่ไหมโกฮัง the Movie แล้วก็อาไซยันสี่เป็นตัวละครคู่เนาะก็เบจิโต้ไซยันผมได้เป็นเจ็ดดาวแล้วก็โกฮัง Movie เจ็ดดาวนะผมแล้วก็ส่วนอ่าแก๊งอ่า จี ที คู่นะผมโกคูเบจิต้าก็เป็นหกร้อยก็นั่นเองนะผมที่เราได้มาตอนเปิด step ที่ หนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิด step ที่สองกันนั่นเองนะผมเนาะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ากว่าจะเก็บเหรียญร้อยล้านดาวน์โหลดครบได้เป็นอะไรที่ยากลำบากมากนะครับผมในที่สุดก็เราก็จะเก็บครบสักทีนะผมก็ใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมร้อยล้านดาวน์โหลดอย่าลืมไปทำด้วยนะเพราะมันคือตู้ฟรีที่ดีมากๆคืออย่างไงคือก็คือการันตี แอล เอฟ แน่นอนสามตัวนะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครคร่าวๆก่อนเลยละกันนะครับว่า step ที่สองเนี่ยมันมีใครบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู แอล เอฟ นะครับนะครับว่ามีใครบ้างนะครับผมจริงๆมันก็เหมือนกันแหละเนาะ step ที่หนึ่ง step ที่สอง นะครับ เวจิโต้ ก็เหมือนเดิมแหละไม่ได้มันมันมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากหรอกครับท่านผู้ชมแต่ว่าคลิปคลิปตอนนั้นเราไม่ได้พูดอะไรเนาะแต่แค่ว่าตอนนั้นผมก็ แบบชัดเจนแล้วว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นตัวที่เก้าสิบแปดของโกจิต้าบลูของพิกโกโลของเบจิโต้ ของไซยันสามอ่าแล้วก็คนอื่นก็ได้ ส่วนเก้าเก้า เก้าเก้าขออาโกฮังโกจิต้าสี่ซามัสไซยันสี่เผื่อได้หินเซนไค โกฮัง โบลี่ ยู ไอ ส่วนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนี่คืออยากได้หมดทุกคนเลย ยกเว้นไอเฮียนี่แต่ก็ได้มาก็ดีแหละเออนะครับผมเนาะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับว่า เราจะได้หรือเปล่าจริงๆต้องบอกก่อนตอนตอนแรกผมตั้งใจว่า ผมจะเปิดอ่าตู้หนึ่งโชว์ด้วยแต่ว่าผมดันไปทะลึ่งเปิดก็คือตู้ของเวจิโต้บลูก็เรียบร้อยครับผมเกลือแดก ตอนแรกกัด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 จะแบบเฮ้ยเปิดตู้นี้โชว์ฟรีแบบเฮ้ยพันหนึ่งเราจะได้อะไรหรือเปล่าสุดคือไม่มีเหี้ยอะไรเลยจริงๆตู้ตู้จริงตู้นี้ใครอยากเปิดก็เปิดได้นะแต่ผมแนะนำว่าอย่าเปิดดีกว่าใครที่มีเพชรเยอะผมแนะนำอย่าเปิดโดยเฉพาะนับปะใครที่คิดว่าเพชรไม่ค่อยมีอย่าเปิดนะครับผมหรือไม่ก็เพื่อความ safe สร้าง ไอ ดี ใหม่ไปเลยสำหรับผมก็คือ ไอ ดี ไอ ไอ ดี หลักอะพูดตรงๆอย่างไงไม่มีไม่ไม่มีโอกาสได้เพชรเยอะแน่นอนเพราะฉะนั้นผมเตรียม ไอ ดี สำรองเปิดแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะโอเคงั้นก็ ไปกันเลยละกันนะครับว่าสลัดที่สองเนี่ยเราจะได้ใครมานะครับผมแล้วก็ขอตัวดีๆแล้วกันนะ ท่าดา ภาวาดูชีโดจาอิเม ชาลาเฮชาลา มา ลุย อย่าไปลุ้นอะไรเยอะ ขอแค่ว่าตัวหนึ่งร้อยขอตัวดีๆ ถ้าเป็นไปได้สุดขอขออ่ากำลังบีด หรือไม่ก็สองพ่อลูกป่าเบทั้งก็ได้จะได้เพิ่มดาว ตัวละครที่เราได้ก็คือ จะมาแล้วฮะจะมาแล้วฮะจะมาแล้วฮะ โอเค สรุปนะครับผมสาว แอล เอฟ ที่เราได้ที่เราได้มาก็คือโกฮัง แอล เอฟ ซามัส แอล เอฟ แล้วก็โกฮังบีนั่นเองนะครับ เอ อ่ะอย่างน้อยความฝันก็เป็นจริงเนาะเราได้โกฮังบีดมานะครับผมก็ เราได้มาหกร้อยเหรียญเนาะก็หกร้อยชิ้นส่วนก็คือเพิ่มอีกสามร้อยก็น่าจะเป็นสองดาวแดงแล้วเองแล้วก็สามารถสามารถอันนี้ผมโอเคคืออย่างน้อยได้เพิ่มดาวก็ยังดีนะครับโกฮังแดงก็โอเคเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ อ่าจะได้เพิ่มดาวเนาะเออตอนนี้ก็ห้าดาวแล้วเองนะครับ อ่ะโอเคแล้วก็มี sparking อะไรอื่นไหม มีตัวนี้อ่าตัวนี้ โกคูก็อตนะครับที่แม่งโคตรจะเก่าเออมันมี sparking ตัวอะไรใหม่ๆที่ได้เพิ่มดาวไหมสำหรับไอดีผมเนี่ย ไม่มีใช่ไหม มีแต่ตัวเก่าหมดเลย นะครับเออไม่มีเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสรุป แอล เอฟ ที่เราได้มาคือ B อ่าโกฮังไซยันสอง แอล เอฟ ตัวแรกนะครับผมซามัดล่างชายโสดนะครับผมแล้วก็โกฮังบีที่อ่ะอย่างน้อยอ่ะ มันก็ฟังที่เราพูดเนาะว่าเอออยากได้โกฮังบีแต่ว่าเอาจริงผมว่าเอาใครก็ได้แหละขอแค่แบบได้เพิ่มดาว สำหรับตัวละครนั้นๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับหนึ่งร้อยดาวน์โหลด step ที่สองก็ประมาณนี้นะผมก็หลังจากนี้คือก็น่าจะไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วนอกจากว่า เดี๋ยวรอ อ่า ครบรอบไปเลยแน่นอนว่าตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงพฤษภาคมแล้วดังนั้นนะครับใครที่มีเพจอยู่เตรียมรอได้เลยเพราะว่าครบรอบมันจะมาช่วงเกือบสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวอีกไม่กี่วันมันจะถึงแล้วเพราะฉะนั้นใครเตรียมเพชรได้เตรียมได้เตรียมเลยเดี๋ยวสำหรับผมหลังจากนี้คือผมจะเก็บเพชรยาวๆและส่วนตู้ป่าเบก็น่าจะพอและเอาแค่นี้พอเพราะว่าพอไม่งั้นก็คือบอกเลยยาวแน่นอนยกเว้นว่าอ่ามันถูกจิตสังหาร เข้าไปเปิดต่อ <laughs> นะครับโอเคงั้นไปแล้วครับผม thank you ทีทามบ๊ายบายครับ